สวัสดีครับครูชื่อครูสุภกิจสมยงเลิศรับผิดชอบการสอนในรายวิชาสุขศึกษาพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายและสาเหตุของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับนักเรียนพอจะทราบไหมการถูกล่วงละเมิดทางเพศเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้ครูฟังให้ครูดูสักสองตัวอย่าง อ่ะมีใครจะยกตัวอย่างครับยกมือ อ่ะดิสทอน ขึ้นครับเป็นยังไงครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกัน
อ่าผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันสองคน อ่ามีครับมีตัวอย่างอื่นอีกไหม วิชิตชัยอ่ายืนครับ
ผู้หญิงและผู้ชายจับมือกันครับ
อ่าผู้หญิงและผู้ชายยืนจับมือกันอ่าดีมากปรบมือให้เพื่อน อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการแต่งกายล่อแหลมนะครับและเดี๋ยวครูจะมีคำถามมาถามนักเรียนให้เราช่วยกันคิดนะครับ จากวิดีโอที่เราดูเมื่อกี้ นักเรียนเห็นในภาพเห็นในวิดีโอแล้วมีความรู้สึกอย่างไร ฝั่งนี้ตอบ อ่ามีความรู้สึกว่ามันเซ็กซี่แล้วฝั่งนี้ล่ะ อ่าภาพที่เขาแต่งมันโป๊มากเนาะแล้วนักเรียนคิดว่ามันเหมาะสมไหมครับ ไม่เหมาะสม แล้วในอนาคตถ้าเราเป็นวัยรุ่นขึ้นเราจะมีวิธีการเลือกการแต่งกายแบบไหนขอนักเรียนหญิงหนึ่งคน
แต่งกายให้มิดชิดครับ
ต่อไปให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคนนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันระดมความคิดเห็น นะและจะให้ออกมาแสดงบทบาทสมมติในเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ที่เสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
สวัสดีครับวันนี้กลุ่มเราจะมาแสดงบทบาทสมมุติการถูกล่อลวงการโซเชียล เล่นโทรศัพท์อยู่ คุยกับเพื่อนผู้ชาย ผู้ชายก็ให้โทรศัพท์มา
ยังมีเดียว
มาคนเดียวเหรอ ใช่ ไปเที่ยวกัน
จากสถานการณ์ที่เพื่อนออกมาแสดงบทบาทสมมุตินะครับเมื่อกี้เนาะหนึ่งทันชนกเป็นยังไง ยืนเล่นโทรศัพท์มือถือ สองเพนซิลีก็มาถามว่าคุยกับใครใช่ไหม อ่าเพนซิลีก็ถามว่าคุยกับใครทันชนกก็บอกว่าคุยกับเพื่อนผู้ชายผ่านทางโทรศัพท์มือถือซึ่ง ทันชนกเนี่ยเห็นหน้าไหม ไม่เห็น จากนั้นเขาก็ชวนเนาะผู้ชายกลุ่มนั้นก็ชวนทันชนกให้ไปเที่ยว ทันชนกก็มาชักชวนเพนซิลีเพนซิลีไปเที่ยวกับเราไหม เพนซิลีไปไหม ไม่ไปเพราะเพนซิลีเป็นยังไง อ่ากลัวนะเพราะใครก็ไม่รู้เราไม่รู้จักเนาะหลังจากนั้นเพื่อนกลุ่มผู้ชายมากันกี่คน มาสามคนชวนทันชนกไปทันชนกไปไหม ไปเลยดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนักเรียนคิดว่าเหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมเพราะเพราะอะไรทันชนกเป็นผู้หญิงแค่ คนเดียวผู้ชายสามคนซึ่งรู้จักกันไหม ไม่รู้จักแล้วเขาจะมาทำอะไรทันชนกก็ไม่รู้ ใช่ไหม อ่ะสรุปวันนี้การถูกล่วงละเมิดทางเพศก็จะมีหลายรูปแบบหนึ่งการใช้สายตาสองการกระทำ สามการพูดคุยต่อเพศตรงข้าม นอกจากนี้เราก็ต้องระมัดระวังตนเองและการวางตัวต่อเพศตรงข้าม นะเพื่อที่จะช่วยหลีกเลี่ยงการถูกล่วงละเมิดทางเพศสุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาทำแผ่นพับทำใบงาน ทำโบชัวเพื่อที่จะ นำไปประชาสัมพันธ์ การถูกล่วงละเมิดทางเพศ การป้องกันเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนกับบทบาทสมมติของเราเมื่อกี้ ให้กับนักเรียนชั้นอื่นได้ดู นะครับ